สวัสดีครับวันนี้มี เรียกได้ว่า challenge พิเศษเลยแล้วกันเนี่ยฮะ challenge เสี่ยงตายอีกแล้วนะครับวันนี้นะ ก็จะเป็นเพลิงเผาผลาญนะครับเลยผมไม่รู้เลยว่าเพลิงเผาผลาญมันโดนพวกนี้ด้วยแล้วก็มันก็ส่วนมากผมคิดว่า ไม่น่ามี damage นะ ไม่น่าได้มี damage เหมือนกันกับระเบิดขวดเลยไม่ได้มี damage มากอะไรพวกนี้อะธรรมดานะครับ เออ แต่วันนี้เว้ยก็ได้มาลองแล้วครับรู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้มันมันตีเข้าอะไรมั้งผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะครับเออเรื่องเพลิงเผาผลาญอะไรพวกนี้ไม่ได้สังเกตเลยถ้า skill โดนตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยฟาร์มได้เร็วมาก แค่ไหนเออ มาเฮ้ยอยากรู้แล้วสิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้ระเบิดขวดเนี่ยพร้อมกับตัวนี้ กับเพลิงเผาผลาญเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีไหมเอออันนี้อยากรู้เหมือนกัน <laughs> เรามีอยู่เท่าไหร่เรามีอยู่สี่ชาร์จเฮ้ยมันทำ quest พวกนี้แบบ อัตโนมือ นี่เลยเจอแล้วเจอแล้ว ต้องเอาแบบกว้างๆต้องหันแบบกว้างๆหน่อยเออนั่นแหละยิ่งมีที่กว้างแล้วก็มันก็ จะง่ายมากขึ้นเอาเอากว้างๆเอากว้างๆ แย่แล้วแย่แล้ว โอเคเรียบร้อยครับกว้างไหมเนี่ยกว้างเหรอมันไม่น่ากว้างนะ วิ่งล่อเลยวิ่งล่อเลยในช่วงแรกๆก็ไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โหเยอะซะด้วยเยอะซะด้วย โอ้โหเยอะซะด้วยเดี๋ยววันนี้จะได้กินโดนเหรอวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกหมูป่านี่ มันจะได้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ <laughs> เดี๋ยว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  ก่อนที่จะทำได้ตายก่อนเลยรถอยู่ไหนรถรถรถเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ยมันมัน ของแท้ ใจเย็นใจเย็น เบาได้ก็เบามันมันมันจะต้องขยับมาตรงนี้เล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับ อ่ะขยับมาตรงนี้ หมูมันสวนได้เว้ยหมูมันสวนได้ไม่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เว้ย ไม่ให้มันมาตรงนี้ได้ไหมหมูป่า ถ้ามาตรงนี้มันน่าจะมาหมดนะเนี่ย หมูป่ามันไม่มาครับสงสัยเราต้องเอา เนี่ยผมว่าต้องเอาไอ้เนี่ยก่อนเผามันก่อนนี่พวกหมูตัวนี้ เราไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้เลยเหรอ เออชั้นแรกแล้วก็เราต้องทำให้พวกนี้ติดไฟก่อน อ่าพอมันติดไฟแล้วนะครับเราก็ค่อยๆหยอดเข้าไปเครื่องพ่นไฟเนี่ยได้นะ ค่อยๆหยอดเข้าไปครับคือถ้าไฟมันได้ลุกไหม้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันลุกไหม้ยากเอออันนี้ถ้ามันได้ลุกไหม้แล้วเราก็ค่อยๆหยอดไปทีละเม็ดทีละเม็ดอะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่ตายอีกโอ้โหหนังเหนียวเกิน ปึ้มเรียบร้อย ถ้าเราหลีกเลี่ยงหมูป่าได้ก็คงจะดีไม่น้อย เฮ้ยมันหลบได้นี่หว่า เฮ้ยหลบได้เก่งเก่งเก่ง เอ้ยมามาบวกกันเลย บวกกันยับเลย ให้ดูซิว่าระเบิดขวดมันมันทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็โดนตัวเองดิแบบนี้ ฮะ โอเค งานนี้เราจะได้ใช้โดรนแล้วสินะเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันง่ายโอ้ ชุดชุดไม่น่ารอดถึงโอ้ ไปได้ไม่ได้งานนี้เนาะ แย่แล้วแย่แล้วสิแย่แย่แย่ ใจเย็นใจเย็นให้ให้ทำก่อนพี่ใจเย็น ชุดผมจะพังพี่โอ้ยไม่ไม่ทันแล้วไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เออถ้าถ้าเป็นตัวเล็กนะครับมันมันมันง่ายอยู่นะเนี่ยมาตรงนี้ ให้มันมาตรงนี้ครับอ่าโอเค มาอีกหน่อย เนี่ย ถ้าแบบนี้อ่ะมันมันมันตีได้แล้วมันบางทีมันไม่สวนเลยนะครับอาจจะมีสวนบ้างแต่บางทีแต่ว่ามันไม่สวนเลยครับถ้าเป็นตัวเล็กอ่ะก็ ค่อนข้างที่จะดูดีดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าถ้าทำแบบถ้าทำบั๊กแบบนี้ผมมองว่าค่อนข้างโอเค นะครับสำหรับใครที่มีคบเพลิงเยอะอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างโอเค เออผมระเบื่อตัวนี้จริงๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าถ้าเป็นพี่อ้วนเนี่ยเราจะได้ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดแล้วเอออาจจะไม่เชื่ออะไรพวกนี้มันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแต่มันจะตีเราฟรีเท่านั้นแหละครับไม่มาคนละสวนกันคนละบาทก็ได้นี่ ใช่ไหม ไม่เอาเราลองลองลองนี่ลองนี่ โอ้โหสวนกันคนละนัดเลย ไปเอามารัวๆเลยหมูป่าเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่าของแท้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยของแท้ไม่ของแท้ละตอนนี้จะตายแล้วครับ <laughs> เฮ้ยโอ้ตอนนี้รอดจันแล้วรอดจันแล้วไหวไหมไหวไหมไหวไหม ถ้าหารถไม่เจอคือตายแน่ ยังไงก็ตายแน่ตายตายตาย เฮ้ยระเบิดมันน่าจะลงได้นะโดนมันมันล็อกเป้าได้ ก็อยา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  เนี่ยมันจะมามันจะมาแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยมามามา อุ้ยอุ้ย ระเบิดเลยโดนโดดระเบิดเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยใช้เครื่องพ่นไฟอะไรพวกนี้หรือว่าไม้ขีดไฟเนี่ยลนลนพวกนี้เอาคือมันแรงมากๆนะครับแรงมากๆเฮ้ย ค้างเลยเหรอ เอ้า ค้างเลยครับเกิดอะไรขึ้น ไม่เอานะเพื่อนแค่ไปตรงนั้นหยุดหยุด เรียบร้อยโดนค้างเฮ้ยถ้าเราตายเนี่ยโดนมันหายเลยครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ถ้าเราตายแมปมันมันรีเลยเลยเนี่ย เฮ้ยทุกวันนี้มันเป็นไปขนาดนั้นเลยเหรอโอเคโอเคอันนี้อันนี้ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เคยมาเล่นแบบนี้เลย มาเลยมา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  มาตรงนี้เลยมา มันตีไม่ได้นะครับมันตีไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะ วิ่งแบบมาเลยพวกนี้อะซอมบี้มันก็ตีไม่ได้นะครับแต่ว่าพี่อ้วนตีถึงไหมถึง ขยับมาหน่อยไม่ถึง ตอนนี้เราขาดแค่หมูป่าใช่ไหม ปกติหมูป่ามันต้องวิ่งมานะ ช่างเถอะระเบิดลงเลยระเบิดลงเลยติดติดติด ขยับได้ไหมขยับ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 ไปนิดนึงด้านหน้านิดนึงโดนนั่นแหละ เรียบร้อย เข้าเท่าไหร่ไม่รู้ครับเมื่อกี้อ่ะแต่ว่าแตกเลย <laughs> หายทั้งฝูงเลย เฮ้ย หมูป่าต้องมาแล้วไหมหมูป่าต้องมาแล้วอันนี้ไม่ใช่หมูป่าเลย เอาไม่มีหมูป่าเลย ผมว่าอยู่หมูป่ามันต้องมาแหละมันต้องมาอันดับแรกเลย แล้วนี่ไม่มีหมูป่าเลยครับ เดี๋ยวมาลอง quest หมูป่ากันเลยดีกว่านะครับเออหมูป่าเนี่ยมันระเบิดบึ้มเลยมันทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ตายไปเลยอ่ะ <laughs> หมูป่านี่ตายไปเลย ให้จัดการสามตัวลองลองลองเลยลองเลย นั่นนะเนี่ย โอเคหมูป่าหมูป่านัดเดียวแต่ ผมมองว่าเออมันต้องสลับชุดกันนะครับมันต้องสลับชุดกันอะไรพวกนี้เพราะว่าชุดนี้ก็เอาไปใช้สำหรับเออป่าดำอะไรพวกนี้อ่ะคือมัน มันไม่น่าได้นะเนี่ยเอออันนี้เราลดลงมาได้อีกนะเนี่ยเราลดลงมาได้อีก เราลดลงมาอีกได้เนี่ย อืม ผมว่าไม่ไม่ค่อยดีมากนักเว้ย เนี่ยโดนโดนโดนตีฟรีเลยครับแถมไม่มีอะไรพวกนี้อาวุธที่จะช่วยเราเลยเห็นไหมโดนตีฟรีเลยครับ เออถ้าถ้าถ้ามันมีตัวที่ตีเราถึงอะไรพวกนี้เราเราอาจจะโดนตีฟรีเลยก็ได้นะอย่างอย่างพวกหมูป่าอะไรพวกนี้ เดินเครื่องนี่เลยเราจะเอามาช่วยตัวนี้เออเออนี่นี่ตามหา quest แบบนี้อยู่ ครั้งก่อนที่ผมลองไปมันไม่ค่อยดีมากนะคือมันมันมันช่วยได้ ระดับหนึ่งเลยดีกว่าคือ ไม่ได้ช่วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะจอดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ห้ามห้ามเอาเข้าไปเอ้ยเขาฉลาดเลย <laughs> แล้วไป พร้อมตอนไหนเดินเครื่องได้เลย นี่อะไรเนี่ย ช่วยคนตัดไม้ก่อน โอเคเสร็จแล้วแล้วแล้วถ้าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราเรามากดตรงนี้จะได้อะไรแผ่นไม้อ๋อเขามีแบ่งให้เราด้วยเหรอเนี่ย โอเคขอบคุณที่ช่วยอ๋อมีแบ่งด้วย จัดการเลย ระเบิดลง โอ้กดยากซะเหลือเกินอ๋อต้องต้องต้องหยุดก่อนหยุดเดินก่อน ไม่รู้ว่าเข้าเท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทัน เฮ้ยลูกซองมันมันมันทำไมมันเข้าหน้าเกลียดจังเลยวะมันเข้าแค่สี่เท่านั้นครับโอ้โหเฮ้ยลูกซองเจ็ดสิบเข้าแค่สี่เท่านั้นโอ้โหติดคลีหก <laughs> อะไรกันวะเนี่ย ไปแล้ว บึ้มเลยบึ้มเลยจุ้มเรียบร้อยเข้าหนึ่งร้อย เอาเกาะทำไมมันยังไม่ไปวะเกาะน้ำแข็งไปแล้วเกาะน้ำแข็งไปแล้วไปแล้ว โอ้ระเบิดยับเยิน <laughs> โอ้ไม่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 น่าไปเล่นอะไรแบบนั้นเลย เอาเอาแล้วเอาแล้วแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ยระเบิดขวดค่อนข้างดีเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่า damage ถ้าถ้าโยนไปพร้อมกัน มันคือความเสียหายไฟอะนะครับ มันมันรวมกันไม่ได้ มันรวมกันไม่ได้ โอเค งั้นเรามาลองกันดีกว่าครับว่าถ้าระเบิดขวดเนี่ยบวกกับเออระเบิดไฟของโดรนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเอออันนี้อยากรู้เหมือนกันเว้ยมา ดูเหมือนว่าระเบิดขวดมันจะมันจะมีความเสียหายของมันโดยเฉพาะเลย มันคนละความเสียหายกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นเอฟเฟกต์ไฟเนี่ย มันติดได้แค่อันเดียว มันมันซ้อนทับกันไม่ได้ <laughs> มันติดได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับจบคลิปนะผมอยากรู้จริงเว้ยแล้วก็ได้ได้ลองไปแล้วนะครับ ว่าเออถ้าถ้าเอามาจริง ๆ นะมันมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะนะครับ เอาเป็นระเบิดจริง ๆ เอาเป็นระเบิดเลยล่อล่อตัวอ้วนมาสักสามตัวอะไรพวกนี้อ่ะไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ แล้วก็ระเบิดไฟลงอะไรพวกนี้บึ้มก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าจะเล่นเยอะๆแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะ เครื่องพ่นไฟน่าจะดีกว่าครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้หมดเยอะอะไรแล้วถ้าจะเล่นล่ออะไรพวกนี้ของมันมันน่าจะได้สองครั้งมั้ง อืม เออเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจตัวนี้อ่ะ <laughs> น่าสนใจเว้ยมันเป็นแบบที่เก็บของไงครับมันมันบอกอยู่ว่าเป็นที่เก็บของอ่ะใครมีตัวนี้ก็เอ้ย ดูดีอยู่นะเนี่ย อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าไม่ไม่ work นะครับออกจะเปลืองชุดเปล่าๆด้วยนะครับอ่ะถ้าเอาไปตบบอสก็เออดูดีทำ quest เล็กๆน้อยๆก็ดูดีใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าแบบเอามาฟาร์มแบบรัวๆอะไรพวกนี้ไม่เหมาะครับ มองว่าไม่